ทุกคนตอนนี้ฉันอยู่ที่ บี ที เอส ศาลาแดงแล้วก็อยู่ด้านหน้าของสีลมคอมเพล็กซ์นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะไปเดินห้างอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ นี่เลยอยู่ด้านข้างของเราก็คือเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่เอ่อ ห้างใกล้ๆที่แรกว่าจะไปแบบ เซ็นทรัลพระรามสามนะแต่ว่ารถติดมากเลยอ่ะพอเรามาถึงที่นี่นี่ถ้าใครจะไปเซ็นทรัลพระรามสามจากสีลมก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมีสายเจ็ดเจ็ดไปนะ เจ็ดเจ็ดนั่งเจ็ดเจ็ดต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวเราไปด้านดีดีกว่า มีขนมของกินเยอะแยะเลยอ่ะ อุ๊ อุ้ยนี่ซอยนู้น นู่นซอยทางนู้นก็มี ตอนนี้เราอยู่สีลมเนาะ คุยของขายเยอะมากเลยคือเราโอ้นั่งรถ นั่งรถมานานมากอะทุกคนที่แรกอะเรากะว่าจะออกมาแบบว่าไปเดินเล่นเซ็นทรัลพระรามสามแต่ว่า คิดว่าจะไม่ไปแล้วเพราะ <laughs> คือเราออกมาตั้งแต่บ่ายสองอะจากห้วยขวางอะแล้วเรารถนั่งรถห้าหนึ่งสี่มาใช่ปะพอนั่งรถมานี่บ่ายสามครึ่งอะใช้เวลาเดินทางชั่วโมงครึ่งถ้าเรามาด้วยเอ่อรถเนี่ยชั่วโมงครึ่งสิบสี่บาทนะครับราคามันก็ถูกหน่อยเนาะแต่ถ้าเรามาด้วย เอ็ม อาร์ ที อ่ะ เอ็ม อาร์ ที จากห้วยขวางมาจะอยู่ที่สามสิบสามบาทนะครับ ใช้เวลาสิบหกนาทีคือต่างกันแบบเป็นชั่วโมงอ่ะ <laughs> คือค่ารถก็คือค่ารถเท่า สองเท่าเนาะ เออแต่ว่าแบบว่าเราประหยัดเวลาไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เราก็เลยแบบโหเดี๋ยว อาจจะยังไม่ได้ไป <laughs> นี่นี่นี่ จะไปเดินเนี่ยเราจะมาที่นี่ เนี่ยคุยในนี้เขามีฟู้ดแลนด์ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาที่นี่นะครับคือจะเป็น เขามีแบบก๋วยเตี๋ยวเรือมีร้านอาหารแบบเยอะแยะมากมายเลย ชื่อว่าพาร์คสีลมนะครับเดี๋ยวจะมานั่งกินข้าวแถวนี้แหละ คุณมาดูตรงนี้สิ อ๋อตอนนี้เป็นเป็นเดือน Pride Month เนาะ นี่ นี่ อันนี้คือจุดนี้เป็นแบบว่าบริเวณของพาร์คสีลมนะครับก็คือเขาก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าศาลาแดงนะนี่ด้านหน้าของเราสามารถที่จะลงไปชั้นใต้ดินได้นะครับ ลงชั้นใต้ดินซื้อของกินหรือว่าจะไปชั้นถัดไปได้นะครับนี่ชั้น G ก็เดินเข้าไปด้านในได้เลยเนาะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูชั้นใต้ดินก่อนนะทุกคนไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่าที่แรกว่าจะกินข้าว <laughs> ไปกินข้าวอีกที่หนึ่งแต่ว่าอุ้ยนี่มีแบบว่ากับข้าวเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปดูกับข้าวเลย หาข้าวกิน เข้ามาปุ๊บเจอเดลิควีนก่อนแล้วก็ร้านท่านพ่อนะ อ๋อมันเป็นซาลาเปาอ๋อ เอ้ยเขามีแบบโต๊ะนั่งกินเอ้ยนี่มีน้ำเก๊กฮวยชาไทย ซาลาเปา อ๋อซาลาเปาก็ลูกละสี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเนาะ แล้วแต่ ร้านบูธ อ๋อนี่มีบูธด้านในเป็นเอ่อ อันเนี้ยแล้วก็ขนส่ง อันนี้ก็เป็น ร้านชา ชา ชาก็แก้วละแปดสิบห้าถึงร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ฟู้ดแลนด์ เดี๋ยวเราเดินลองเดินไปดูฝั่งด้านนี้ดีกว่า ไม่รู้จะกินอะไรดีทุกคน อยากกินซาลาเปานะแต่ว่าซาลาเปาเขาก็ <laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวพามาดู เป็นซาลาเปา ซาลาเปาท่านพ่อลูกใหญ่เนี่ยมีแบบ หกมีแบบเยอะอยู่นะ กินอะไรดี อ๋อก็จะมีแบบตั้งแต่ ลูกละ มันมีแบบเป็นแบบลูกเล็กลูกใหญ่ แล้วมีละน้ำก็น่ากิน ชา เก๊กฮวยโอ้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนี่มีบอนชอน บอนชอนก็น่ากิน อ๋อเนี่ยเขามีแบบว่าจุดนั่งพัก จุดนั่งเล่น อันแล้วด้านในนี่ก็ร้านอะไรอ่ะ อ๋อนี่มันเป็นฟู้ดแลนด์ทางเข้าใหญ่ นี่ก็เป็นร้านอาหาร ลาล่า อ๋อเป็นปิ้งย่างอะไรเงี้ยเนาะเป็นชาบูเป็นปิ้งย่างเลย นี่ฟู้ดแลนด์สาขาใหญ่มาก อยู่ที่พาร์คสีลมไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่าชั้นนี้ไม่มีอะไร คือมีของกินแหละอยากกินอันนี้อยากกิน น้ำเก๊กฮวยปั่น ของเขาอยู่ เดี๋ยวค่อยลงมา นี่ตอนนี้ก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นถัดไปนะครับตอนนี้เป็นชั้น บี หนึ่ง นะฮะ อ๋อตอนนี้ขึ้นมาชั้นนี้เป็นชั้น G นะครับก็คือชั้นแบบพื้นเมื่อสักครู่อุ๊ บลิงบลิงตุ๊กตา อ๋อเป็นแบบร้านตุ๊กตา น่ารักเต็มเลย โอ้ ขึ้นมามีแบบว่าร้านจุ่มตุ๊กตาเต็มเลยทุกคนนี่น่ารักน่ารักเต็มเลย อ๋อ <laughs> นี่เป็นร้านจุ่มร้านจุ่ม ร้านจุ่มตุ๊กตาอ๋อนี่เป็นแบบด้านข้างด้านหลังเนาะที่เข้ามา อ๋อ เข้าไปด้านในดีกว่า เนี่ยร้านจุ่มร้านจุ่ม เข้าไปด้านในดีกว่า ตอนนี้อยู่ชั้น G เดี๋ยวหาแบบน้ำกินหาของกิน นี่คือเวลา บ่ายสามสี่สิบ อุ๊ ไอศครีม นี่ร้านมีร้านปังสยามอยู่ตรงนี้ ร้านปังสยามก็คือเป็นแบบขนมปังแล้วก็มีน้ำนะครับ ของกินเขาเยอะอยู่ นี่อุ้ย อ๋อโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเซนโย อู้ นี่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  ร้านกากะ อ๋ออันนี้ก็เป็นร้าน ร้านนี้เราไปกิน ร้านน้ำ มาม่าคาเฟ่มาม่าคาเฟ่อันนี้เราไปกินที่รัชดาสิบเก้าบ่อยอยู่ นี่ร้านเขาแต่ว่าแต่ว่าที่นี่จะเป็นแบบว่า take away โอ้หนูด้านในก็มี ไปเดินดูด้านในนะ อ๋อ ร้านนู้นร้านกับข้าวกับปลา นี่ร้านกาแฟ อาราบิก้า อยู่ใกล้กับเซนโยเซฟเนาะเขาก็ลดราคาให้เด็กๆเซนโย หมดละขึ้นไปดูด้านบนเนี่ย ถ้าใครมาชั้น G นะครับก็คือเดินตรงเข้ามาเลยก็จะมีแบบว่าร้านกับข้าวกับปลาร้านแบบอาราบิก้าร้านกาแฟร้านปังสยามอะไรเงี้ยนะแบบเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน อันนี้เราขึ้นมาที่ชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งมีอะไรเอ่ยโอ้โห คือความรู้สึกว่าแบบ ชั้น ชั้นหนึ่งหรือชั้น L เขาบอกว่าชั้น L อ่ะ นี่ไง ร้านรู้สึกว่าจะมีเป็นร้านกาแฟเยอะเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าแถวนี้เขาเป็นแบบว่าเอ่อ พนักงานออฟฟิศเยอะ มีร้านกาแฟร้านแว่น อุ้ยตัวนี้คือเดินเล่นได้นะ ส่วนนี้เดินเล่นได้แต่ว่าร้านค้าอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก นี่ อันนี้ก็ร้านแว่น โอ้ ตรงนั้นมีจุดแบบนั่งเล่นนั่งพักผ่อนได้ด้วยตรงด้านบนก็มี อ๋อตรงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ด้านล่างก็ยังไม่ได้เปิดเท่าไหร่ ไปดูด้านนอกดีกว่า ไม่มีแต่ร้านกาแฟร้าน coffee coffee คาเฟ่ coffee อย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมีแบบว่าร้านของกินอะไรเยอะเท่าไหร่ ไหนด้านนี้มาดูด้านนี้สิ พอเราขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอร้านคาเฟ่อยู่แล้วก็มีตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งร้านเนี่ยก็จะเป็นว่าทาหนิงนะครับทาหนิงก็จะเป็นแบบโทนสีเขียวนะ สวยๆร้านทาหนิง ก็จะเป็นแบบร้านน้ำเนาะ เยอะแยะเลยเฮ้ยนี่ยังไม่เปิด เจริญสังขยา อันนี้คือเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับอยู่ด้านหน้าเอ้ย นี่มีเจริญสังขยาสังขยาของแม่ก็ไปดูด้านนี้ดีกว่า อันนี้อะไรเอ่ย นี่ไง อ๋อมันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นทุกคน อืม อร่อยเต็มคำ อ๋อ เขาเริ่มต้นที่แบบว่าหนึ่งร้อยบาทแปดสิบห้าบาทแล้วแต่เนาะ นี่ด้านนี้ แต่เดินออกไปก็เป็น บี ที เอส แล้ว อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบร้าน การการุณเหรอการุณหรือการัน การันหรือเปล่า อ๋อนี่ก็เป็นแบบร้านน้ำเนี่ยเนี่ยคือมาจาก บี ที เอส ก็คือเดินตรงเข้ามาเลย มันก็จะเป็นชั้นนี้นี่มีร้านน่าจะเป็นการันนะ เดินเดิน นี่ด้านนี้ก็มีนี่ไงใครบอกว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยว ชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็มากินนี่เลยนี่ทองสมิธ ทองสมิธอยู่ชั้นเขาบอกว่าเป็นชั้น L อ่ะอันนี้ร้านกาแฟ ร้านกาแฟก็จะเป็นเงินเงินหน่อยเนาะ เออ บรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนโอ้ยด้านบนก็มีไม่รู้ว่าเราจะไปกินซิสเลอร์ด้านบนมีด้านบนมีซิสเลอร์ด้วย เนี่ยทองสมิธเนี่ยครับ ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวแบรนด์ทองสมิธอันนั้นเป็น Coffee Club เอ่อ The Coffee Club นะครับ แล้วก็เบิร์นบุษบา ประมาณนี้ ดูแบบบรรยากาศดีเนาะสวยดี ป่ะป่ะคือ <laughs> เราต้องหาของกินก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะฟุบ <laughs> นี่สี่โมงเย็นแล้วอะ เชื่อไหมว่าทุกคนเราอะกินข้าวปกตินะแต่ว่าเราแค่ไม่ได้กินของหวานอาทิตย์นี้เราไม่ค่อยได้กินของหวานเท่าไหร่ จากนั้นแต่ น้ำหนักลดอาทิตย์หนึ่งน้ำหนักลดไปสามกิโลอ่ะ โหเวอร์ปะ คือเนี่ยเหมือนเรากินเรากินไม่ได้เยอะมากเรากินข้าวแบบเนี่ยเดี๋ยวทั้งวันแล้วก็อาจจะกินข้าวช่วงเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ได้กินของหวานอย่างมากก็คือกินเป็น ขนมนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีแบบชากาแฟสักแก้วอะไรเงี้ยแล้วก็แค่นั้นแล้วก็ไม่ได้กินอะไรเพิ่มเติม ส่วนมากก็อาจจะเป็นผลไม้เพิ่มอะไรเงี้ยนะน้ำหนักอาทิตย์หนึ่งลดไปสามกิโลแล้วอะ เจ๋งมาก <laughs> แต่ว่าก็อดไม่ได้หรอกนี่เดี๋ยวก็จะไปกินขนมอันนี้บรรยากาศประมาณนี้ อันนี้คือชั้นสองนะครับ อ๋อ นี่ไงซิสเลอร์ซิสเลอร์อยู่ชั้นสองอันนี้น่าจะเป็นชั้นสูงสุดของเขาแล้วล่ะคิดว่าเนาะ แต่ว่าซิสเลอร์ก็ มันเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะแต่ว่าแบบสเต็กเราก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ยมันมีแบบ หมดแล้ว อ๋อนี่ชั้นบนสุดแล้ว มันทำไมมันไม่มีอะไรอ่ะ มันมีแต่คาเฟ่อ่ะ หมดแล้วเนี่ย อ๋อ หรือว่าเราจะไปกินที่สีลมคอมเพล็กซ์ เนาะ เนี่ยมันไม่คือจริงๆอ่ะมันมีมันมีอะไรให้กินอยู่นะแต่ว่า คือเราไม่อยากกินซิสเลอร์แบบมันยิ่งใหญ่อลังการเกินไปมันจะกินแน่นเกินไปไง แล้วเอางี้ดีกว่าเราไปซื้อน้ำเก๊กฮวยปั่นข้างล่างแล้วก็ไปกินข้าวที่อ่านู่นดีกว่า แต่แต่อันนี้ก็อยากกิน <laughs> เนี่ย ดู เอาไงดีอะทุกคนแต่ก็อยากกินนะเอากินซิสเลอร์ไปเลยจบๆครับ โอเคตกลงเราก็มากินซิสเลอร์นะทุกคนเพราะว่า ในนี้ก็น่าจะมีร้านกับข้าวกับปลาอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มีเป็นร้านทองสมิธแล้วก็มีซิสเลอร์นะที่แบบว่ามันจะเป็นแบบอาหาร หลักๆเนาะที่เรากินได้เนาะ โอ้ น่ากินอยู่นะแต่ว่าเราจะเอาสเต็กอันเล็กเพราะว่าเราก็เดี๋ยวเราต้องลงไปกินขนมด้านล่างด้วยเนาะนี่เลย ตอนนี้เราก็กินข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็ลงมาเดินเล่นชั้นล่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าจุดก่อนที่เราจะเข้าไปในห้างเนาะ เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้นี่ตัวเห็นไหมทองสมิธมี เอ่อร้านกับข้าวกับปลา ร้านกาแฟอะไรเงี้ยนะเนี่ยเมื่อกี้เราไปกินซิสเลอร์อยู่ชั้นบนนู่นชั้นสอง เนี่ยมันจะมีแบบว่าเยอะแยะเลยทุกคน บรรยากาศดี อ๋อมีสเวนเซ่นอยู่ตรงนู้นด้วย ในสุดมีสเวนเซ่น ด้านใน แล้วก็เดินแบบพาเดินวนๆ เรียบๆเนาะบรรยากาศดีมากเลยห้างตรงนี้ คือเขามีพื้นที่แบบสาธารณะให้แบบว่ามานั่งเล่นได้อะไรเงี้ยนะฮะก็คือมานั่งเล่นหน้าห้าง ซื้ออะไรมานั่งแบบ นั่งดื่มได้อะไรเงี้ยซื้อกาแฟกาแฟด้านในมานั่งดื่มได้ แล้วก็ ชมวิวนี่เห็นไหมก็จะมีแบบรถไฟฟ้าวิ่งผ่านตลอดทาง ด้านหน้าคนเลิกงานเนาะคนกำลังเลิกงานก็กำลังกลับบ้านกันนะครับ เยอะมาก แถวนี้เขาก็เป็นออฟฟิศนะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ก็จะมีตลาดตลาดก็จะมีแบบ ตลาดเอ่อ ตลาดอะไรนะไอ ตลาดละลายซับครับซอยละลายซับนะอยู่ประมาณแบบนู่นซอยห้าซอยละลายซับขายของขายอะไรแบบต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหม บรรยากาศดี ตรงนั้นศาลาแดงไปเราก็ เราก็จะพาเดินย้อนกลับไปที่เอ่อศาลาแดงนะครับ ไป ตรง เซ็นทรัล นี่คือเขาขึ้นรถไฟฟ้ากันนะ ถ้าขึ้นรถไฟฟ้าก็มาขึ้นตรงนี้ได้เลยนะ เมื่อก่อนนะเขาจะทำแบบ รถไฟฟ้าอยู่ตรง เหมือนแบบ บันไดทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่ว่าเขารื้อออกรื้อออกแล้วก็มาร่วมใช้ร่วมกับห้างไปเลย ก็จะแบบดีกว่า เดี๋ยวรอ <laughs> ตอนนี้คืออยู่ที่สีลมซอยหนึ่งนะครับ คือตอนนี้แบบมันมันเริ่มมันเริ่มค่ำแล้วนะห้าโมงกว่าแล้ว ก็จะเริ่มแบบว่ามีของขาย อันนี้บรรยากาศกรุงเทพมหานครก็จะเป็น feel นี้เลยทุกคน นะรถก็จะเยอะๆหน่อย ร้านขายของคือแบบว่า มันจะ วุ่นวายวุ่นวายหน่อยๆเนาะไปจนถึงเที่ยงคืนแหละ จนกว่ารถไฟฟ้าจะหมดอ่ะ นี่เราเดินมาจากพาร์คสีลมคืออยู่ติดใกล้ๆกันนี่นะครับ อันนี้บันไดทางขึ้นอีกฝั่งนะ นู่นถ้าเราเดินถ้าเราจะกลับบ้านนะเราก็ต้องเดินไปทางนู้นเพื่อที่จะเอ่อไป ไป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 บ้านนะครับ อันนี้นี่เดี๋ยวมาเดินเล่นที่สีลมคอมเพล็กซ์สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ เดินทางกลับบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน